ครับคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าสถานการณ์น้ำท่วมในอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ในบริเวณจุดที่ผมยืนอยู่นะครับเรียกได้ว่าสถานการณ์ณช่วงเช้าน่าเป็นห่วงเป็นอย่างมากเนื่องจากระดับน้ำค่อนข้างจะสูงกว่าที่ที่คุณผู้ชมเห็นได้เกือบเกือบหนึ่งเมตรเลยก็ว่าได้นะครับส่งผลให้เจ้าหน้าที่ปกครองรวมถึงเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้มีการนำผู้ป่วยกลุ่มเปราะบางรวมถึงผู้สูงอายุนะครับไปยังพื้นที่ปลอดภัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ถึงแม้ว่าสถานการณ์จากที่ทีมข่าวได้มีการติดตามดูนะครับถึงแม้ว่าระดับน้ำจะลดลงอย่างต่อเนื่องแต่ก็ยังคงพบว่าสถานการณ์ยังคงไม่น่าไว้วางใจนะครับเนื่องจากว่ายังคงมีฝนตกในบริเวณพื้นที่ต้นน้ำอย่างตำบลแม่นาจรรวมถึงอำเภอกัลยาณิวัฒนานะครับซึ่งอยากจะพาคุณผู้ชมนะครับมาพูดคุยกับชาวบ้านในบริเวณนี้ถึงสถานการณ์ในช่วงเช้าหน่อยครับอยากสอบถามนิดนึงครับว่าสถานการณ์ในช่วงเช้าเป็นยังไงบ้างครับ
ครับก็สถานการณ์ในช่วงเช้านะครับก็พอสมควรนะครับก็เวลาประมาณตีสองได้รับแจ้งจากทางอำเภอทางหน่วยงานราชการนะครับและก็ทางผู้ใหญ่บ้านสายเหนือนะครับจะมีมวลน้ำมหาศาลจากอำเภอกัลยาวัฒนา
ครับ
นะครับและ บ้านแม่ชานะครับไหลลงสู่ลำน้ำแม่แจ่ม นะครับก็ ช่วงประมาณตีสองก็ได้ประกาศประชาสัมพันธ์ให้กับชาวบ้านได้เฝ้าระวังเตรียมตัวนะครับ กับกลุ่มผู้เปราะบางและผู้สูงอายุ นะครับแล้วก็ <coughs> แล้วก็ได้ประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านขนของขึ้นที่สูง
อืม
นะครับเพื่อเตรียมความพร้อมในช่วงตอน ตอนสาย
อืม
นะครับในช่วงตอนสาย
ครับ
นะครับแล้วก็เวลาประมาณเจ็ดโมงเช้า
อืม
มวลน้ำก็เริ่มทยอยมานะครับจากเป็นมวลน้ำจากบ้านแม่ชา
อืม ครับ อืมอืมอืม
นะครับมาก่อน
ครับ
รอบรอบแรกเป็นมวลน้ำจากบ้านแม่ชาและขุนแม่ยอด
อ่า
ที่ไหลลงสู่ลำน้ำแม่แจ่ม
ครับ
ทำให้เอ่อท่วมนองที่ชุมชนบ้านเกาะ
อืม
นะครับในช่วงเช้าแล้วก็ในช่วงบ่ายก็จะมีอีกรอบหนึ่งเป็นมวลน้ำมหาศาลจาก ใหญ่ที่สุดที่สูงประมาณห้าเมตรเก้าสิบจากมวลน้ำกัลยาวัฒนา
อืม
ที่ไหลลงสู่ลำน้ำแม่แจ่ม
ครับ
นะครับ มาสู่ที่บริเวณลำน้ำแม่แจ่มแล้วก็ไหลลงสู่ชุมชนบ้านเกาะทำให้เกิดน้ำท่วม
อืม
เป็นสองรอบ
ครับอยากสอบถามนิดนึงว่าเปรียบเทียบสถานการณ์เนาะจากน้ำท่วมในช่วงเดือนสิงหาคมจนถึงเดือนนี้ครับลักษณะสถานการณ์แตกต่างกันไหมหรือว่ามีความรุนแรงแตกต่างกันยังไงบ้าง
สำหรับเปรียบเทียบกันนะครับในช่วงเดือนสิงหาคมเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดที่ผ่านมาในเดือนสิงหาคมก็ถามว่าแตกต่างกันไหมแตกต่างกัน
อืม
แตกต่างกันมากเลยครับเพราะว่าในช่วงเดือนสิงหาคมวันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยน้ำเอ่อนองมาก
ครับ
มากกว่าครั้งนี้
อืม
นะครับมากกว่าครั้งนี้สูงประมาณสองเมตรได้
ครับ
นะครับสูงประมาณสองเมตรได้แล้วน้ำไปหยุดอีกทีก็ประมาณสี่ทุ่มถึงห้าทุ่ม
อืม
น้ำไปหยุดไปหยุดอีกทีประมาณสี่ทุ่มถึงห้าทุ่ม
อืมอืม
แต่มาใน ในวันนี้ ในวันนี้ก็ ท่วมสองรอบแต่น้ำมาเร็ว
ครับ
แล้วก็แบบ แห้งเร็ว
อืม
นะครับมาเร็วแห้งเร็ว
ครับอยากสอบถามตอนนี้นิดนึงว่าตอนนี้ยังคงมีการต้องเฝ้าระวังสถานการณ์อะไรบ้างไหมครับ
นะครับ อ่าตอนนี้ถามว่ามีการเฝ้าระวังอะไรกันไหมก็ ตอนตอนเย็นที่ผ่านมาก็ได้ประชาสัมพันธ์ได้รับข่าวจากทางอำเภอและหน่วยงานราชการ นะครับว่าให้เฝ้าระวัง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพราะว่าตอนนี้ทางสมแม่สตอบอำเภอกัลยาวัฒนาและป่าหินฝน มีฝนตกต่อเนื่อง และเป็นจำนวนมาก นะครับแต่ยังไม่รู้ว่ามวลน้ำเนี้ยจะมาถึงแม่แจ่มประมาณกี่โมงแต่ต้องเฝ้าระวัง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเหมือนกับออย่างผมผู้นำชุมชนผู้ใหญ่บ้าน นะครับพร้อมกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน <coughs> อีกหลายๆท่านก็ จะได้เฝ้าคอยระวังแล้วก็จะได้ประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านต่อไปครับ
ขอบคุณมากครับ ครับอยากจะเล่าให้คุณผู้ชมฟังนิดนึงนะครับว่าในบริเวณพื้นที่อำเภอแม่แจ่มโดยเฉพาะในบริเวณชุมชนช่างเครื่องนะครับในบริเวณนี้นับเรียกได้ว่าเป็นพื้นที่เศรษฐกิจของอำเภอแม่แจ่มเลยก็ว่าได้เนื่องจากในบริเวณนี้นะครับเป็นพื้นที่ที่มีบ้านเรือนของชุมชนค่อนข้างมากรวมถึงเป็นเขตพื้นที่เศรษฐกิจของอำเภอแม่แจ่มเลยก็ว่าได้นะครับและบริเวณนี้นะครับนับเป็นบริเวณที่อยู่ใกล้กับแม่น้ำแม่แจ่มไม่เกินหนึ่งร้อยเมตรนะครับส่งผลให้พื้นที่นี้นับเป็นพื้นที่รับน้ำต่อจากอำเภอกัลยาณิวัฒนารวมถึงตำบลแม่นาจรเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งพื้นที่นี้ก็นับเป็นพื้นที่แรกหากเกิดมีขออภัยครับหากเกิดน้ำท่วมครับ
ขอบคุณครับคุณวีรพัฒน์ครับท่านผู้ชม